สวัสดีค่ะ จุดจบที่คุณไม่ได้เลือก แต่โชคชะตานำพาให้คุณต้องมาเจอ บางครั้งจุดจบที่เราต้องหลีกเลี่ยง มันคือหนทางเดียว ที่ทำให้เราได้มาเจอทางออก ที่เป็นหนทางของตัวเอง ให้เลือกรูปภาพของดวงอาทิตย์ ที่ใจของคุณดึงดูด ไม่ใช่เพราะว่ารูปไหนสวยถูกใจคุณนะคะ ภาพที่1ค่ะ เป็นดวงอาทิตย์ที่อยู่บนผิวน้ำและมีหมอกปกคลุมอยู่ แสงแดดนี้นะคะ มีพลังที่นุ่มนวลไม่เจิดจ้าเกินไป แต่มีความลึกอยู่ เหมือนสิ่งที่เราทิ้งเอาไว้ข้างหลังอะค่ะ แล้วสิ่งนั้นกลับกลายเป็นแสงสว่างในใจของเรา คุณไม่เคยได้เลือกจุดจบในครั้งนั้นเลยอะค่ะ อาจเพราะว่าคุณยังเสียใจอยู่ หรือเพราะว่าคุณยังมีความหวังอยู่ ตัวคุณไม่ได้อ่อนแอหรือลังเลอะไรเลยนะคะ แต่เพราะอะไรรู้ไหมคะเป็นเพราะว่าคุณจะต้องได้มาเรียนรู้ค่ะ ว่าการปล่อยมือคืออะไร การปล่อยมือจากเขาคือของขวัญจากจักรวาลที่จะทำให้คุณได้มีชีวิตใหม่อย่างแท้จริง วันนี้คุณปล่อยมือคนคนนั้นที่คุณถามถึงได้หรือยังคะ ภาพที่2ค่ะ เป็นดวงอาทิตย์ที่อยู่บนภูเขา เหมือนแสงแรกจากความมืดมิดค่ะ เหมือนคำตอบทั้งหมดไม่ได้มาจากแค่คำพูดแต่คำตอบมาจากความเงียบในใจที่เกิดจากการยอมรับแล้ว ความสัมพันธ์ในครั้งนั้นมันไม่ได้จบเพราะว่าใครผิด แต่มันเป็นเพราะจิตวิญญาณของคุณค่ะ เติบโตเกินกว่าที่จะอยู่ในกรอบเดิมๆได้อีกต่อไป แม้ว่าตัวคุณเองไม่ได้อยากที่จะเลือกจบเลยค่ะ แต่จิตวิญญาณของคุณได้เลือกทางใหม่ที่เหมาะสมให้กับคุณแล้ว ทางที่จะพาคุณกลับบ้านกลับเข้ามาหาตัวตนข้างในลึกๆของคุณเนี่ยอย่างแท้จริง และส่วนมากนะคะ ชาวกองที่2เนี่ยจะได้มาเรียนรู้เติบโตเพื่อที่จะพร้อมเตรียมตัวไปทำภารกิจอะไรบางอย่าง หรือว่าจะต้องไปสเต็ปต่อไปอะไรแบบนี้นะคะ ในภาพที่3ค่ะ เป็นดวงอาทิตย์ที่อยู่บนทะเลทรายที่แบบเงียบสงบ ภาพนี้อาจจะดูเหมือนร้อนแรงนะคะ แต่ทะเลทรายที่มันเงียบมันก็มักจะน่ากลัวอยู่เสมอ มันไม่ได้ร้อนที่อุณหภูมินะคะแต่มันร้อนเพราะว่ามีอะไรบางอย่างที่มันอยู่ในความเงียบของทะเลทรายนั้น คุณไม่เคยอยากเลยค่ะที่จะต้องสูญเสียใครสักคนในชีวิต แต่ชะตากรรมพาคุณมาเจอบทเรียนที่ไม่เคยถูกกำหนดไว้ในชีวิต ความรักนี้อาจจะไม่ใช่พรที่มันยาวนาน แต่มันคือกระจกอีกแล้วค่ะ ที่จะทำให้คุณได้มองเห็นความกล้าหาญที่อยู่ในใจของคุณที่อยู่ในตัวของคุณเอง คุณได้มองเห็นกระจกบานนั้นหรือยังคะ กระจกบานนั้นแหละค่ะ คือพรที่คุณได้รับ ถ้าคุณมองเห็นเท่ากับได้รับพร ใครที่เลือกพระอาทิตย์ดวงไหน ไหนลองคอมเมนต์ให้ฟังกันหน่อยค่ะ